ลมเปลี่ยนทิศ เนื่องจาก เรามาอยู่ในซีรีส์ของบารนาบัสนะครับ ก็เราก็แนะนำชายคนนี้ไปแล้วว่าเป็นใครนะครับ เป็นเจ้าของเป็นเศรษฐีคนหนึ่งนะครับใจบุญ แต่ความสามารถของเขามีมากกว่าใจบุญนะครับทำให้คริสตจักรในยุคแรกนะที่อันทิโอกก็ได้ใช้เขาออกไปกับอาจารย์เปาโล ก็เป็นคนที่ เป็นเขาเรียกว่าหนุนน้ำใจนะครับ เป็นคนที่หนุนน้ำใจเก่งทำงานองค์กรเก่ง และก็ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยหรือว่าทาง ผู้ปกครองของโบสถ์และผู้เผยพระวจนะก็เลยส่งบารามัสเนี่ย ไปบุกเบิกนะครับ ประกาศพระกิตติคุณ ในพื้นที่ที่ ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ โดยจุดเริ่มแรกของเปาโลและบารนาบัสก็คือกลับไปบ้านนะครับไปที่เกาะไซปรัส เป็นบ้านเกิดของบารนาบัสนั่นเองนะครับ เราก็ไปประกาศที่นั่นผลปรากฏว่าคนที่ได้รับเชื่อนะครับก็เป็น ผู้สำเร็จราชการคนหนึ่งในเมืองนั้นนะครับแถวเกาะไซปรัสนั้น เสร็จแล้วก็การประกาศที่นั่นก็เริ่มไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ ในพระธรรมกิจการนะครับ บทที่13ข้อ42ถึง52จริงๆ บทที่13ช่วงเนี้ยนะครับเป็นช่วงที่ยาวมากๆผมขอข้ามขั้นตอนในการอ่านไปเลยก็ได้นะ ขอเป็นการเล่าเรื่องแทนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผ่านพระคัมภีร์กิจการตอนนี้ เนื่องจากใน สิ่งที่เปาโลและบารนาบัสเจอนะครับเป็น เป้าหมายใหม่พันธกิจใหม่ และเป็น สิ่งที่ท้าทายนะครับสำหรับเขา ทำให้เขาเนี่ยต้องทดลองทดสอบนะครับ กับ เป้าหมายของเขาแต่ละ ขั้นแต่ละตอนนะครับ ตอนแรกเนี่ยเริ่มจาก ที่บ้านเกิดของ บารนาบัสผลปรากฏว่าโอเค feedback นะครับมีเจ้าเมืองบางคนเชื่อโอเคนะครับเขาก็เลยเดินทางต่อ ครับ คราวนี้เขาก็มาที่อันหนึ่งนะครับแถว อันทิโอกนะครับ ในเมืองอันทิโอกนะครับ ใน แคว้นปิซิเดียนะครับในปิซิเดียนะครับก็จะเป็น มณฑลย่อยๆหรืออำเภอหรือเขตย่อยๆของอันทิโอกนะครับ เขาก็ เริ่มเป้าหมายใหม่นะครับเขาก็เลยเริ่มกับคนยิว ซึ่ง คนยิวเนี่ยเขาจะประชุม แล้วก็ ฟังเรื่องเทศนานะครับเข้าวัดเข้าวาอะไรเนี่ยของเขานะครับเข้าโบสถ์ช่วงวันเสาร์นะครับ อาจารย์เปาโลกับบารนาบัสก็ถือโอกาสนี้ไปนะครับในธรรมศาลาที่เรียกว่าธรรมศาลานะครับไม่ใช่โบสถ์ไม่ใช่วัด เขาเรียกว่าซีนิกอกนะครับหรือธรรมศาลานั่นเอง เข้าไปนะครับเขาก็ มีการที่จะ นั่งอยู่ในธรรมศาลานะครับแล้วก็จะมีการที่จะ ต้อง เขาเรียกว่าเผยธรรมนะครับก็คือว่าให้คนเนี่ย ที่มีความรู้นะครับขึ้นไปอ่าน พระคัมภีร์นะครับแล้วก็ทำการ วิเคราะห์ทำการสรุปทำการเทศนาถ้าเกิดพูดขั้นตอนคือ ทำการเทศนานั่นเองข้างบนนะครับเปาโลก็ได้โอกาสนั้นไปนะครับเปาโลก็ได้เล่านะครับตั้งแต่สมัยโมเสสนะครับเพราะว่า ศาสตร์หรือศาสนาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของโมเสสเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับคนยิวนะครับไล่มาจนถึงดาวิดนะครับ ว่า หมายถึงตอนสมัยของโมเสสคนยิวตกเป็นทาสของอียิปต์นะครับได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้านะครับทำให้พระเจ้าเนี่ย เริ่มที่จะเรียกคนอิสราเอลมาเป็นชาติและพระเจ้าก็พยายามที่จะ มีกฎหมาย กฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับผ่านบัญญัติของพระเจ้านั้นคนอิสราเอลจะเข้าใจเรื่องของบัญญัตินะครับเป็นอย่างดี นะครับ เปาโลก็เลยนำเสนอเรื่องบัญญัติเปิดเป็นอิสูนะครับเป็นประเด็น และมาทบประเด็นที่สองคือดาวิดนี่เป็นวีรบุรุษนะครับของคนอิสราเอลเลยเป็นกษัตริย์ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งที่สุดนะครับที่ทำให้ ประเทศอิสราเอลเข้าสู่จุดสูงสุดนะครับ ก่อนที่จะถึงจุดสูงสุดก็มีซาโลมอนนะครับ ก็ซาโลมอนก็จะทำให้ประเทศของอิสราเอลก็ หรือว่าอาณาจักรอิสราเอลเนี่ย ขยายใหญ่มากขึ้นนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับวางหลักปักฐานเลยแต่ว่าด้านขยายเนี่ยเป็นของดาวิดนะครับเพราะดาวิดนี่รบเก่งมากๆและก็เชื่อมจุดของดาวิดนะครับมาถึงพระเยซูคริสต์และก็ทำให้พวกเขาเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นพระเมสสิยานะครับเพราะใน หนังสือพระคัมภีร์เดิมเนี่ยนะครับแล้วก็ หนังสือ ของยิวนะครับเกี่ยวกับคัมภีร์ของยิวเนี่ยก็อ้างอิงถึงพระเมสสิยานะครับแต่ไม่ได้เปิดเผยว่าพระเมสสิยาคือใคร แต่ว่าทำการที่จะ ทำนายถึงในอนาคตนะครับว่าพระเมสสิยาจะมา ดังนั้น พระเยซูเนี่ยเป็น keyword อันหนึ่งนะครับที่จะ เชื่อมระหว่าง เรื่องราวของพระเมสสิยานะครับเข้ากับ เขาเรียกว่าความเชื่อของคนยิวนะครับ ก็พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับเกิดมาตามคำทำนายของคนยิวเลยนะครับในสมัยนั้นก็คือพระเยซูเป็นพระเมสสิยาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั่นเองนะครับ เปาโลก็ทบมาประเด็นนี้พอหลังจากเทศนาเสร็จนะครับพูดคำปราศัยเสร็จ ในธรรมศาลานั้น คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเชื่อนะครับ และเชื่อนะครับแล้วเขาก็ตามเปาโลกับบารนาบัสไปนะครับ แล้ว side effect อันเนี้ย เป็นไปได้ดีนะครับมากๆเลย คือว่าในบริเวณเมืองนะครับ หรือว่าในบริเวณเมืองของปิ ซีเดียเนี่ยนะครับก็ มีคนยิวเริ่มจากคนยิวนะครับแล้วก็คนต่างชาติเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะเชื่อพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับในเมืองปีตอนนี้ระบุเกือบทั้งเมืองเลยนะครับ แต่ว่ามันมียิวที่คนยิวที่เป็นผู้ปกครองหรือเจ้าถิ่น บางกลุ่มที่อยู่ที่นั่นไม่พอใจนะครับ ว่า ไอ้นี่มันเป็นใครมาจากไหนทำไมมาใหญ่ในเมืองแทนเขานะครับ เขารู้สึกอิจฉานะครับ เพราะว่าใน การประกาศเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เนี่ยตรงนั้นน่ะดังมากๆนะครับ คนเชื่อเยอะมากๆและก็ ทำให้ ในเมืองเนี่ย ต้องจัดนัดประชุม conference นะครับพิเศษเลยนะครับแล้วก็ คนเป็นอันมากก็พอในสบาโตถัดไปนะครับช่วงวันเสาร์ที่ถัดไปก็มาฟังเยอะมากขึ้นนะครับคนสนใจเรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้น เนี่ยแหละครับก็เป็นเหตุที่ทำให้ คนยิวกลุ่มที่เป็น เจ้าอิทธิพลที่เดิมนะครับที่อยู่ในเมืองเนี้ยนะครับก็ไม่พอใจนะครับ และก็ขับไล่อาจารย์เปาโลกับบารนาบัสออกไปนะครับทำให้ อาจารย์เปาโลกับบารนาบัสนะครับได้เป้าหมายใหม่ นะครับว่าการประกาศกับคนยิวเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในแถบอันทิโอกเนี่ยเปิดรับพระกิตติคุณง่ายมากๆนะครับ ก็ ทำให้คนมากมายเนี่ยมาเชื่อนะครับ ก็เลย ได้เป้าหมายใหม่จากพระเจ้านะครับคือการไปประกาศ นะครับกับคนต่างชาติที่ไม่ใช่คนยิว นี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะครับเป็นเป้าหมายใหม่ ของเปาโลและบารนาบัสนะครับ เปาโลและบารนาบัสใจแข็งนะครับคนที่ติดตามเปาโลและบารนาบัสคือมาระโกหรือยอห์นเนี่ยนะครับก็ได้ หนีออกจากพันธกิจนี้นะครับกลับไปที่เยรูซาเล็ม แล้วก็ไม่ได้เชื่อฟังไม่อะไรบารนาบัสอีกครับ ก็เลยกลับหนีกลับไปนะครับทำให้เปาโลกับบารนาบัสเนี่ยต้องเดินทางต่ออีกหลายเมืองเลยทีเดียวนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น บทเรียนนะครับเรื่องของลมเปลี่ยนทิศนะครับ ฉะนั้นบทเรียนวันนี้นะครับเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับเรื่องของเปาโลและบารนาบัส สอนอะไรกับเราบ้างนะครับ จุดมุ่งหมายนะครับที่ผมตั้งบทเรียนนี้มานะครับว่า ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับสอนอะไรเราบ้างนะครับเราก็ไปเปิดอ่านกันได้นะครับผมพยายามทำให้คลิปเนี่ยมันสั้นที่สุดในกิจการบทที่13ข้อ42ถึง52นะครับเรื่องที่ผมเล่าก็จะประมาณนี้นะก็ไปเปิดอ่านกันได้นะครับทำความเข้าใจ ผมก็เพียงแต่ว่าเอาบทเรียนนี้นะครับมาทำ พอสังเขปนะครับ เรามาเล่าง่ายๆนะครับเราก็สะท้อนคิดว่าผมได้อะไรจากบทเรียนนี้บ้างนะครับแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมก็จะได้ ในส่วนที่ท่านผู้ชมอ่านนะครับ อย่างแรกนะ สิ่งที่ผมได้นะครับคือการตั้งเป้าหมายใหม่ การตั้งเป้าหมายใหม่ของเปาโลและบารนาบัสนะครับเนื่องจากว่าการประกาศของเขาได้ผลและไม่ได้ผลนะครับ เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันทำให้เปาโลบารนาบัสเนี่ยต้องตัดสินใจว่า เปาโลและบารนาบัสจะ ทำตามเป้าหมายหรือเปล่า เป้าหมายที่แท้จริง ของ เปาโลและบารนาบัสได้มาจากใคร ได้มาจากพระเยซูนะครับพระเยซูก่อน เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ประกาศกับสาวกของพระองค์ ประกาศว่าจงออกไปประกาศกับคนทุกชาติชนทุกชาตินะครับ ชนทุกชาติ นี้หมายถึง คนทั่วโลกนะครับทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ ให้ รับเชื่อในพระเยซูคริสต์ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะครับ เพียงแต่ว่าคำว่า ไอ้นี่นะครับทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์เนี่ย ตอนนั้นที่ทางพวกเปโตรแล้วก็อัครทูตได้ยินเนี่ย มันเป็นเป้าหมายที่ใหญ่มากนะ ซึ่งถ้าด้วยตาและกำลังใจของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ มนุษย์เลยเริ่มจากที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับคือเยรูซาเล็ม ก็ในคราวนั้นเองทำให้ กลุ่มพวกนี้นะครับได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และได้เป้าหมายจากพระเจ้าก็เริ่มประกาศกับคนยิวก่อนนะครับแต่เนื่องจากว่าการประกาศกับคนยิวก็เป็นไปได้ยากนะครับโดยเฉพาะใน เยรูซาเล็ม นะครับคนเชื่อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ พอเชื่อคนที่เข้ามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ผลที่ตามมาคือมันมีเจ้าถิ่นนะครับที่สูญเสียอำนาจนะครับเขาก็เลยไม่พอใจ พวกศาสนาเก่าในเยรูซาเล็มก็คือพวกลัทธิยูดาห์นะครับที่นับถือลัทธิยูดาห์แล้วก็คนที่มีอิทธิพลในที่นั้นก็ไม่ได้พอใจก็เลย ทำให้มีการข่มเหงเกิดขึ้น การข่มเหงนี้เองนะครับก็เป็นเหตุที่ทำให้ภาพหรือจิ๊กซอว์ที่พระเยซูได้พูดเอาไว้นะครับจงออกไปประกาศกับชนทุกชาติ ชัดเจนขึ้นนะครับโดยการตายของสเตเฟนนั่นเอง การตายของสเตเฟนนะครับมันชัดเจนทำให้คนเนี่ย ที่ ได้รับการข่มเหงนะครับสเตเฟนโดนหินขว้างตายนะครับแล้ว side effect คือทุกคนกลัวนะครับเลย กระจัดกระจายหนีไป คนละทิศคนละทางนะครับ แต่ไอการหนีไปคนละทิศคนละทางไอจุดที่เขาหนีนะครับจุดหมายปลายทางของเขาเนี่ยทำให้เกิดคริสตจักรนะครับมากมายตาม พื้นที่ต่างๆนะครับแต่มันจะมีจุดที่ใหญ่ที่สุดอย่างเช่นอันทิโอกนะครับที่คนไปรวมตัวมากที่สุดจนก่อตั้งเป็นชุมชนของผู้เชื่อได้ที่นั่น ก็นี่เป็นเป้าหมายใหญ่มากๆเลยสำหรับชีวิตนะครับของเรา ที่จะเข้าใจถึงแผนการของพระเจ้านะครับ ดังนั้นเป้าหมายที่สำคัญคือเรื่องนี้นี่เองนะครับคือเรื่องของการ มองภาพให้กว้างนะครับ การมองภาพให้กว้างเปาโลเข้าใจนะครับในพระมหาบัญชาของพระเยซู มองภาพให้กว้างแล้วนะครับแต่ว่าพอจะลงมือทำเนี่ย ตาใจมนุษย์นะครับแคบนะครับเกินสายตาของมนุษย์นะครับแต่พระเจ้าเนี่ยมีสายตาที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย นะครับทำให้เปาโลเนี่ยพอเจออุปสรรคอันนี้นะครับ เขาได้ตั้งเป้าหมาย เขาเรียกว่าซอยเป้าหมายลงนะครับ หมายถึงว่าพอเวลาเราตั้งบริษัทมาเราวางเป้าหมายเป็น10เป็นเป้าหมายที่ เราจะทำให้มันประสบความสำเร็จเลยนะครับ แต่การจะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องซอยเป้าหมายลงนะครับ5ปี 10 ปี 15 ปีทำไปตามนั้นนะครับเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับเมื่อเราทำได้นะครับทีละ5ปีนะครับเราสำเร็จตรงไหนเราจะเริ่มไปตรงไหนต่อเพื่อไปหาเป้าหมายที่ สูงกว่านั้น นี่เป็นการตั้งเป้าหมายของอาจารย์เปาโลเมื่อ เจออุปสรรคนะครับที่คนยิวขัดขวาง และทำให้เปาโลทำงานยากกับบารนาบัสเนี่ยทำงานยากลำบากมากนะครับคือการ รักษาความสำเร็จเดิมเท่าที่จะทำได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเราทำอะไรแล้วแต่นะครับทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าค้าขายทำธุรกิจ รับราชการนะครับหรือว่าเล่นกีฬาเล่นคอมพิวเตอร์เล่นเกมมันจะมีความสำเร็จแรกเริ่มที่เราทำได้ แต่ไอ้ความสำเร็จที่แรกเริ่มเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเราต้องตระหนักเราต้องรู้ถึงนะครับว่าอะไรเป็นจุดสำเร็จ เปาโลและบารนาบัสนะครับรู้ว่าจุดแรกที่สำเร็จคือคนยิวบางกลุ่มที่เข้าไปประกาศในธรรมศาลาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และทำให้คนเกือบทั้งเมืองนะครับเชื่อในพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นคนที่จำนวนมากเลย แต่ว่าเปาโลรู้อยู่แล้วนะครับว่าอันนี้เป็นชุมชน ที่เกิดใหม่เป็นชุมชนเพื่อเชื่อใหม่ นะครับ ฉะนั้นเปาโลเนี่ยต้องสอนเขาหนุนใจเขา ให้ทนต่อการต่อต้าน จาก คน หรือว่า คนยิวรอบข้างที่ไม่พอใจ ในพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ นี่เป็นเหตุที่ทำให้เราเห็นนะครับว่า เปาโลเนี่ย พยายามรักษาฐานเป้าหมายเดิม เขาไม่ทิ้งความสำเร็จนะครับเพียงแต่ เริ่มต้นนะครับว่าจะสำเร็จยังไง ท่านเคยมีประสบการณ์นี้หรือเปล่านะครับในการที่ มีความสำเร็จเริ่มต้นในชีวิต และไม่ได้ต่อยอด นะครับการต่อยอดนี่สำคัญนะครับ ถ้าเราจะต่อยอดได้เราต้องรักษาฐานเดิมให้ได้ อย่างผม อยากทำสัก3หรือ4ธุรกิจนะครับ ผมต้องทำอย่างแรกให้สำเร็จก่อน คือการขายของนะครับออนไลน์ผมจะต้องทำให้สำเร็จต้องมี passive income เข้ามาให้ได้ และถ้าเกิดผมจะ ไปเล่นพวกกองทุนคริปโตนะครับ หรือว่า ตัวอื่นนะครับธุรกิจอื่นๆอย่าง เป็น ทำงานเกี่ยวกับอสังหาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าผมจะไปทำเรื่องเกี่ยวกับเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยผมต้องทำและรักษาฐานอย่างแรกให้ได้ก่อน ฉะนั้นฐานอย่างแรก หรือความสำเร็จอย่างแรกเป็นตัวชี้วัดนะครับว่า เราจะพัฒนาในสิ่งที่ เราทำต่อไปหรือไม่ แต่ถ้าเกิดมีคนถามนะครับว่าความสำเร็จนั้นมันใหญ่อย่างเลยนะครับ การมีธุรกิจอันนึงแล้วพอมี passive income เข้ามานะครับมีเงินเข้ามาในแต่ละวันได้สบายๆเนี่ยนะครับที่จะใช้เงินแล้วก็หมุนเงินได้เนี่ยมันยากนะครับ คนอาจจะทำไม่ได้ถึงเท่านั้น แต่ว่าสมมุติว่าคุณจะเริ่มขายของเนี่ยนะครับคุณก็ต้องดูใช่ไหมว่าสินค้าอะไรของคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะครับ อันไหนมันขายได้ นะครับ เมื่อคุณเริ่มขายสิ่งนั้นได้คุณศึกษามันนะครับศึกษามัน และพยายามที่จะ นำเสนอ Product อื่นๆที่มีความใกล้เคียงกันนะครับและพยายามศึกษาการตลาดนะครับในสิ่งที่คุณขายอยู่หรือในสิ่งที่คุณทำอยู่ว่าคุณจะ ประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า ขายดีหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นก้าวแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ในโลกธุรกิจเริ่มแรกคุณไม่ผ่านนะครับ คุณจะไปที่2ที่3ไปเล่นพวกกองทุนไปเล่นพวกอสังหาไปเล่นพวกหุ้นไปเล่นพวก หรือไปทำไปจับธุรกิจอื่นคุณจะไม่สำเร็จเพราะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานของความสำเร็จหรือก้าวแรกของความสำเร็จคุณไปต่อได้หรือไม่ ในส่วนที่3คือก้าวต่อไป ก้าวต่อไปเป็นแค่ การตั้งเป้าหมายเนี่ยไม่พอนะครับถ้าคุณจะตั้งหรือจะก้าวต่อไปได้นะครับคุณต้อง มองข้างหลังนะครับ มองข้างหลังนะครับว่า คุณจะก้าวต่อไปยังไง คุณอยู่ตรงนี้คุณ มีงานอะไรที่มันคอมพลีทมันสำเร็จบ้าง นะครับเพื่อคุณจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคงนะครับ ก้าวเร็ว ผมว่า ไม่ได้มีความหมายนอกจากก้าวอย่างมั่นคง คุณสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างรวดเร็วนะครับ และคุณจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ก็ยาก ผมเคยมีเคสหนึ่งนะครับที่ ผมเป็นนักการขายนะครับที่ยอดเยี่ยมของ อีคอมเมิร์ซนะครับ ก็ มีท่านหนึ่งนะครับที่มีความสำเร็จขายของใกล้เคียงกับผมเลย นะครับ เขาก็ขายได้ดีนะศึกษา พื้นฐานอะไรได้ดีนะครับ แต่เขาอยากเป็นนักขาย ธรรมดานะครับ ไม่ได้อยากก้าวไปในสู่ ธุรกิจที่มันมี passive income ทุกวัน มีรายได้ทุกวันนะครับไม่ได้อยากก้าวไปสู่นั้น พอไปสักพักหนึ่งนะครับ เพดานเนี่ย มันมีเพดานอยู่นะครับ พอ ไปสักพักหนึ่งก็จะเจอปัญหานะครับการขายเนี่ย มันไม่ค่อยโฟลว์มันไม่ค่อยลื่นนะครับเพราะว่ามันไม่อยากที่จะพัฒนาไปข้างหน้า นั้นพวกนี้มันต้องมีความรู้นะครับมันต้องมีพื้นฐานมันต้อง ศึกษาในสิ่งที่เราจะก้าวไป นั้นเปาโลศึกษานะครับว่าไอ้ส่วนบริเวณที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับเขาทำให้คนยิวเชื่อได้ และพระเจ้าให้กับเขานะครับ ว่าจะต้อง เริ่ม ที่จะตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นออกไปประกาศกับคนต่างชาติผลปรากฏว่าเปาโลได้รับนิมิตจากพระเจ้านะครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับแต่เริ่มรู้แล้วล่ะว่า จะต้องเริ่มจากคนต่างชาติให้ได้แน่ เราต้องมาฟัง EP ต่อไปนะครับว่า เรื่องเกี่ยวกับซีรีส์ของบารนาบัสนะครับว่าบารนาบัสเนี่ย จะข้ามไปประกาศกับคนต่างชาติอย่างไรนะครับแต่ก็ตรงนี้เป็นจุดเริ่มแรกแล้วล่ะนะครับที่ทำให้เขาเนี่ย ก้าวเข้าไปประกาศกับคนต่างชาตินะครับ ก็เดี๋ยวเราฟัง EP ต่อไปนะครับแล้วก็หวังว่า บทความอันนี้นะครับแล้วคัมภีร์ตอนนี้ หวังว่าที่จะหนุนใจนะครับบทเรียนนี้ที่จะหนุนใจท่านนะครับ ให้เติบโตใน พระกายของพระคริสต์มากยิ่งขึ้นและความรู้ ลึกซึ้งใน ชีวิตนะครับในภาคปฏิบัติ การใช้ชีวิตแล้วก็การทำธุรกิจการทำงานต่างๆนั้นเราจะก้าวต่อไปด้วยกันนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเราจะมีการอัปเดตคลิปในทุกอาทิตย์นะครับเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น งานเสริมของผมนะครับแล้วก็อยากที่จะทำขึ้นมาเป็นซีรีส์นะครับก็จะเริ่มจากคนก่อนนะครับแล้วก็ เราจะทำพระคัมภีร์เป็น exegesis นะครับเป็นอธิบายเป็นพระคัมภีร์แต่ละเล่มสำรวจพระคัมภีร์ นะครับเพื่อเราจะก้าวต่อไปกันนะครับให้ทำให้ช่องเรามันใหญ่ขึ้นนะครับก็ ฝากด้วยนะครับที่จะกดติดตามกันนะครับเรามี3ช่องทางคือ Blockdit YouTube และ Facebook นะครับเข้าไปติดตามเราได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ